สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพื่อนพิมต้มไก่บ้านนะจ๊ะ ต้มไก่บ้าน เต็มไปด้วยผัก และสมุนไพรเนาะ ใส่ขิงไปเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นขิงอ่อนที่เราจะ ต้มแบบทานเนื้อขิงด้วยนี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มะเขือเทศ ก็ใส่ลงไป ด้วยนะคะ เพราะได้ความเปรี้ยว นิดๆหน่อยๆนะ ข่าตะไคร้ ขิงหอมแดง ที่เห็นๆอยู่นี่คือ เป็น ต้นหอม แล้วก็ ใบอ่อมแซบนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำซุปตัวนี้เนี่ยเรา ส่วนมากเราจะไม่ใส่พวกผงชูรสหรืออะไรนะ เราทานไข่สองใบ ต้มไข่แล้วก็ ปอกไข่ใส่ลงไปเนาะ นี่รสชาติแบบ อาจจะแบบแปลกใหม่นะคะ <laughs> มีความเป็นขิงแล้วก็ข่าตะไคร้แล้วก็ หอมแดงมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีความ กลิ่นอายของเนื้อสัตว์เท่าไหร่ <laughs> เราใส่ลงไปแค่ 2-3 ชิ้น นอกนั้นก็ เป็นน้ำ ข่าตะไคร้ รสชาติกลมกล่อมดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ความเปรี้ยวที่เกิดจากมะเขือเทศก็เริ่ม ที่จะ ออกรสชาติพอดีพอดีนะคะ ไม่เปรี้ยวมาก เพื่อนๆ ได้ที่แล้วนะคะเนี่ย ได้ที่แล้ว เห็นไหมคะ หอมแดงทั้งนั้นเลย ก็แผ่นๆ เราหั่นขิงเป็น แว่นๆนะคะ แว่นๆ เล็กๆ บางๆ จะได้ทานขิงด้วย นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่แหละ อาหารเราก็ ง่ายๆแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย